ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รัก ทุกๆท่านนะคะพุ่นน่ะแมวกระได มามามา เอ้ย พี่น้องจ๋า ฮัลโหลแมว เพิ่น ฮัลโหลสิมาขี่ใส่สวนกูอีกติเหรอ คักนะมึง นั่งนั่งบ่เขามาขุนเด้อพี่น้องฮัลโหล <laughs> มาสิมาขี่ใส่สวนยายลินอีกติเหรอ มาพี่เร็วๆ โอ้ยแมวผู้ใดเนาะ <laughs> มื้อนี้ยายลินก็สิมาเฮ็ดเวียกพี่น้องจ๋า ค่ะ สิเฮ็ดเวียกอัน เอาอัน ดินเอาหยังใส่อันสวนเนาะค่ะเนาะ ก็สิ แยกต้นบักพริกต้นหยังล่ะพี่น้อง ไปซอยเวียกยายลินเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ เอา ไปแล้วอย่ามาถ่ายขี่ใส่สวนยายลินเด้อ บ่มีแนวกินให้กินดอก โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันสิบ่ขี่ใส่สวนยายลินบ่ สวนยายลินมีแต่ขี้แมวเด้อพี่น้อง ไป แมวตัวนี้ขี้เล่นอีหลีพี่น้อง ยายลินสิแยกต้นบักพริกก่อนพี่น้องจ๋า เอ้าแล่นมาเฮ็ดอีหยัง เออเพิ่นมากินอีหยังพี่น้อง เพิ่นมากินหญ้า โอ้ยยายลินก็สิได้เอา ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักใส่อัน กระถางพริก เออ หอยก็หลายหลายพี่น้อง พริกยายรินก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหมักโดนแล้วพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิจัดหนักให้เพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลเพิ่นพี่น้อง สิได้กินหรือบ่ได้กินนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ ไปใส่ละแมวน้อยก็ได้ แมวน้อยมาให้กำลังใจยายริน อันนี้เป็นปุ๋ยหมักขี้ม้าบ่ค่อยดีปานใดดอกพี่น้อง ปกติสีสิดีกว่านี้นะคะ ถุงหนึ่งก็เจ็ดปอนด์สองร้อยกว่าบาทพี่น้อง สองร้อยกว่าบาทไทยค่ะ ของก็ขึ้นราคาพี่น้องเอ้ย ยายรินบ่ค่อยอยากปลูกอิหยังหลายก็ย้อนจั่งซี้ล่ะ ช่วงนี้พริกยายรินกำลังอั่นติดดอกติดหยัง ดินที่ปลูกก็เบิดวิตามินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ต้องการปุ๋ยคอกปุ๋ยหยัง เอ้า แม่นหยังอีก ฮะ สีหมอก บ่ย้านคนแต่ละแมวก็ได้ ค่ะ พริกยายรินก็ต้องการวิตามิน เอาพี่ เอาเอาเอาไปซะนะ เอา <laughs> พี่น้องจ๊ะ เป็นจั่งใด ฟังคลิปยายรินไปหลายๆคลิป <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อเฮ็ดสวนยายรินเนาะค่ะเนาะ พักฟังเรื่องราวไปจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเวียกใส่ดินซอยบักพริก อ่า ซอยยายรินก่อน ช่วงวันหยุดก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เว้าผู้เดียวเฮ็ดเวียกผู้เดียวอยู่ในสวน มื้อนี้เพื่อนบ้านยายรินก็มาจาดยายรินไปรอบหนึ่งแล้วพี่น้องจอนนี่ ผีบ้าเว้าอยู่ในสวนผู้เดียวแล้วว่ะ ก็ดีนะคะ เพื่อนบ้านก็เข้าใจดีอยู่ ถ้าเบิ่งยายรินเอาปุ๋ยใส่มื้อนี้แล้ว เขาก็สิงามขึ้นกว่าเก่าเด้พี่น้อง ค่ะ ยามว่างยายลินก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องในวันหยุดพักผ่อนนะคะคันยายลินบ่ได้ออกไปเดทไปทางใดยายลินก็สิใช้เวลาว่าง อยู่กับอันสวนจั่งซี้ล่ะค่ะ ความสุขของอ่าเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะมักไผมักมันไผมักปลูกปลูกไผมักเที่ยวเที่ยวแต่สำหรับยายลินก็ยามเที่ยวยายลินก็เที่ยวค่ะแล้วพี่น้องจ๋าค่ะ ใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้วเนาะค่ะเนาะก็รอเขาสิเติบโตงาม ออกเม็ดออกหน่วยให้เฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะค่ะยายลินก็ได้กระจายเบี้ยโหระพากับเบี้ยเอ่อใบกะเพราพี่น้องจ๋าเบิ่งว่ามันสิยังบ่เอ้าพี่น้องเอ้ยเจ้าก็จะแม่นมักเนาะเอ้ยสั่งเด้สั่งเด้สั่งเด้น้อค่ะยายลินก็ตัด อันนี้แบ่งให้หมู่ฝรั่งไป พี่น้องจ๋าส่ำนี้ล่ะค่ะสวนยายลินส่ำนี้ก็มีแฮงพี่น้องเอ้ยต้นบักเขือต้นบักพริกที่ยายลินลงดินยายลินก็เอาลงเด้พี่น้องเพื่อว่าลองเบิ่งว่าระหว่างเอาปลูกใส่ดินกับใส่กระถาง มันน่ะสิดีลื่นกันปานใดเนาะค่ะเนาะยายลินก็ปีนี้เฮ็ดเล่นๆหัวๆพี่น้องค่ะ แล้วแล้วพี่น้องจ๋าเอ่อยายลินสิขออนุญาตบาดคำจบไปก่อนเด้อค่ะเด้อจังใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่มาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อยายลินขออนุญาตบาดคำเฮ็ดเวียกต่อก่อนพ้อกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะจบไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะหุ่นเจ้าแมวเหมียวเฮ็ดเวียกซอยยายลินกุ๊บ